ทดสอบระบบเสิร์ฟอาหารให้กับตัวศาสตราจารย์หรือถ้าพูดให้ถูกก็คือคุณลูคิโน่ค่ะ โดยเมนูที่เราใช้ในการทดสอบนะคะ ก็จะมีเพียงแค่ตัวชีส ขนมปัง ไข่ดาว นม สเต็ก เค้ก แล้วก็ซอสพริกเท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่าอย่างอื่นเราไม่มีค่ะ ซึ่งเมนูแรกที่เราทำการทดสอบนะคะ ก็จะเป็นตัวสเต็กค่ะ ซึ่งเรามั่นใจว่าเมนูนี้คุณลูคิโน่กินแน่นอน เนื่องจากว่าในเวอร์ชันที่เขาเป็น hunter กิน เห็นไหมบอกแล้วว่ากินค่ะ ส่วนเมนูอื่นๆที่เราไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่อะถ้าอย่างนั้นก็มาดูเมนูต่อไปแล้วกันนะคะ มากันที่ซอสพริกค่ะ ดูสิเมนูนี้จะกินไหมกินไหม ไม่กินแฮะ เสียใจด้วยนะลูก้า ยังไม่มีใครชอบกินพริกเหมือนนายอะแล้วเมนูที่สามล่ะ เค้ก อันนี้กินไหมเพราะถ้านายกินนะ ฉันจะฟ้องแพทริเซีย ลองดูสิ โอเค นายรอดตัวไปเพื่อน นายไม่ได้กิน แต่วิลเลียมไม่รอด งั้นมาที่เมนูต่อไปค่ะ มาที่เมนูนมกันนะคะ ดูสิ เมนูนี้กินไหมกินไหมเธอ อืมโซส่งไม่กิน คือเวอร์ชันที่เป็น hunter ก็ไม่กิน งั้นมาลองเมนูต่อไป ไข่ดาวล่ะ กินไหมน่าจะไม่กินนะ ดูทรง ใช่ไม่กิน รู้สึกว่าทั้งร่างของ hunter แล้วก็ Survival นี่น่าจะไม่กินเหมือนกันอะอ่ะ อันนี้ให้เดาเลยนะ ขนมปังก็ไม่กิน เพราะว่าร่าง hunter เขาก็ไม่กินอะมา ไม่กินจริงๆด้วย น่าจะเป็นตามที่เราคาดไว้แล้วค่ะ คือถ้าร่าง hunter อันไหนไม่กินอะหรือมันกินอันไหนอะมันก็เป็นตามนั้นอะร่างเซอร์ก็เป็นเหมือนกันค่ะ ซึ่งเมนูสุดท้ายก็ไม่กินอะใช่ ไม่กินจริงๆค่ะ ก็ได้ผลสรุปแล้วนะคะ สรุปการทดลองนะคะ ลูคิโน่ก็จะกินเพียงแค่สเต็กนะคะ ส่วนเมนูอย่างอื่นอย่างเช่นเค้ก ซอสพริก นม ชีส ไข่ดาว ขนมปังนั้นจะไม่กินนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ขอจบการทดลองไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย and take care yourself.